สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของต่างหูนะครับ ใส่ต่างหูยังไงให้รวย เสริมอะไรบ้างนะครับอ่ะโคไซ
โอเคค่ะเรามาที่ต่างหูเพชรนะคะ วันนี้ ที่ ต่างหูเพชรเนี่ยการใส่1เม็ดเนี่ยมีความหมายยังไงนะคะ การใส่1เม็ดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มให้มีมหาเมตตาใหญ่ให้ค้าขายดี ค้าขายคล่อง แล้วก็การเงินคล่องนะคะ ส่วนถ้าเราจะใส่เสริมเข้าไปนะคะ เป็น2เม็ดนะคะก็คือ
2 เม็ดคือไล่ๆกัน สมมติว่า1เม็ดตรงนี้2เม็ดขึ้นตรงนี้นะครับ หรือ2เม็ดตามตำแหน่งที่หูเราแหว่งนะครับ
ค่ะ การใส่2เม็ดเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มมหาเสน่ห์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีแต่คนรักนะคะ แล้วก็มีแต่คนอยากคุยด้วยนะคะ จากคนที่เกลียดเนี่ยก็จะกลับมารักนะคะ อีกแบบนึงนะคะ เป็นต่างหูไพลินล้อมเพชรนะคะ ไพลินล้อมเพชรเนี่ย ไพลินคือสีน้ำเงินนะคะ หรือนำเงินจะหนุนส่งให้นำเงินเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะคะ จะขออะไรลูกค้าก็ยอมโดยง่ายค่ะ
ครับเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นตัวเรือนมาให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ต่างหู อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นตัวเรือนมาจะเป็นตุงเงินตุงทอง บางคนก็บอกเป็นทรงพระจันทร์เสี้ยวนะครับ พระจันทร์เสี้ยวนี่ก็คือความหมายมงคลอยู่แล้วนะครับ คือขอพรอะไรเทพเทวาก็จะรักจะหลงเป็นมาเสน่ห์ใหญ่ ส่วนถ้าเป็นตุงเงินตุงทองเป็นเทพตุงเงินตุงทองเนี่ยก็คือกินบ่อเสียงมีเงินมีทองใช้ไม่มีวันหมด ต่อให้เราสุรุ่ยสุร่ายแค่ไหนใช้เงินหมดแค่ไหนก็จะมีเงินใช้ตลอดไปนะครับ คลิปนี้สั้นๆ คลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ชมนะครับ โอเคนะครับ เลือกต่างหูแบบไหนให้รวยนะครับ พิจารณาเอาชอบแล้วซื้อ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ